กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจ เจ็ดหนึ่งสองนะคะหลุดนะคะ ห้าหกก็หลุดนะคะ ใครรูดห้าก็มาเนาะ หกห้านะคะ ก็หลุดนะคะ หนึ่งสองก็หลุดนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ ใครรูดหกก็มาสองเด้งนะคะ แปดเจ็ดก็มานะคะ เจ็ดสี่ก็เข้านะคะ ตัววงกลมให้นะคะ สี่เจ็ดมาเด้งๆเลยนะคะ ว่าแล้วเจ็ดสี่ไม่มานะคะ ไม่มานานแล้ว ไม่น่าพูดเลยนะคะ แอดมินเจ็ดสี่ไม่มานานแล้วนะ ถ้าใครจำได้นะคะ ในคลิปนะ มาสองเด้งเลยค่ะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ ไปกลับพร้อมนะคะ จับตรงๆก็ได้นะคะ จับตัวกลับก็ได้นะคะ ปกติเฮบนล่างนะคะ พี วี เฮบนล่างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นแปดกับเด่นศูนย์นะคะ แอดมินจะรูดไปที่แปดนะคะ ก็จะมีแปดศูนย์นะคะ วันพระนะวันนี้พี่น้อง แปดหนึ่งตัวเลขน่าจะสูงนะคะ แปดสอง แปดสามนะคะ แปดสี่นะคะ แอดมินก็จะจุดธูปนะคะ วันนี้วันพระนะคะ แปดห้านะคะ จะไหว้ของไหว้นะคะ ถ้าใครอยู่ในบ้านนะคะ ได้เฮนะ ในบ้านพี่วีนะคะ พี่ วี ไอ พี นะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะ แปดแปด แปดเก้านะคะ ถ้าใครอยากเข้าบ้านพี่วีนะคะ แอดมินไม่ค่อยได้ให้เนาะ S O นะคะ D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ พี วี ไอ พี นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แปดเก้าเก้าแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปดนะคะ แล้วก็แปดห้าห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องซาโซ่ให้ใบน้อยนะคะเพราะใบน้อยนะคะก็เข้าอยู่นะคะแต่มินก็ ไม่ได้ถ่ายให้ไม่ได้สรุปให้นะคะ นี่นะคะใบน้อยจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า